อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สวัสดีครับพี่ๆครับผมวันนี้เป็นน้องที่พาพี่มาอยู่กับค่ายของจิลลี่ครับผมนะกับเกมชื่อว่า Rock Beauty พริกสามเม็ดเผ็ดกลางๆ พอจะพอฟัดพอเหวี่ยงสู้ไหวกันอยู่กับพี่ๆเราอยู่กับทาง Ruai99 ตอนนี้พี่ๆโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นใหม่ๆมาทุกอาทิตย์ตามมากันได้ที่ปักหมุดกันเช่นเคยนะครับ เอ่อผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะผมแจ้งพี่ก่อนเกมนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะอาจจะอธิบายแบบงงๆกงๆกันหน่อยนะมาเล่นมาดูมาอ่านพร้อมๆกันดีกว่า ไอตัวไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวมันนี่ปะจำไม่ผิดนะไอของของจิลลี่มันชอบทำเป็นตัวมันนี่ไอตัวหัวใจเนี่ยอ่ะตารางการจ่ายกันหน่อยกว่า payable อ๋อไม่ใช่แล้วกู <laughs> ไม่ใช่แล้วกูเอาไม่ใช่แล้วกูมั่วแล้วเอาเอาผมขออันเลื่อนไอ้ตุ้มๆนี้ไปก่อนนะ เอาไม่ใช่เว้ยกระเป๋าเป้เว้ย อ่ะเอออะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ยโบนัสเกมอ๋อหัวใจคือโบนัสเกมมันจะพี่พี่ payable สัญลักษณ์คำว่า Y กีตาร์ตารางการจ่ายประมาณนี้สามแถวแรก ผมขอพาพี่ๆมาอยู่กับ bet ที่ประมาณสัก สามร้อยบาทนะครับ ไปเลย อ่ะพี่นะหัวใจสามดวงครับผมเพื่อเข้าสู่ฟีเจอร์นะมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างกับเกมนี้ Rock Beauty ไม่เคยเล่นนะแล้วก็ข้ออีกอย่างที่ผมไม่ชอบของทางจีรี่คือเวลาหมุนมันจะไม่มีตัวกำหนดบอกนะว่าเฮ้ยเราหมุนไม่กี่รอบแล้วประมาณเนี้ยเราก็อาจจะแบบอากะระยะระยะจากจำนวนเงินเราแล้วกัน เรามีประมาณสองแสนห้านะประมาณนี้ เฮ้ยดอกนี้เมกะเวมาสวยเท่าไหร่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 ไปที่เท่าไหร่ห้าพันเท่าทุนนะครับ อ่ะผมขอลุ้นโบนัสแล้วกันเอ้ยมาง่าย ถือว่าตัวปั่นนอกน่าสนใจนะพี่เกมนี้นะ โอ้โหรีรีรีแบบรีรีแบบมันเลยอ่ะกดแบบกดเต็มเต็มนิ้วอะครับอย่างเงี้ย เฮ้ยผมขอเพิ่ม bet ดีกว่าว่ะ ผมว่าปั่นนอกไม่ไม่น่าเกลียดว่ะอย่างงี้ปั่นนอกไม่น่าเกลียดว่ะ no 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 ไป scatter สองตัวนะสามตัวนะเออมาแต่สองตัวนะ มา มาเมกะเวน ไปพี่ๆครับผมมา อยากเจอโบนัสว่ะผมขอเพิ่มเป็นหน่อย อ่ะผมว่าเกมนี้น่าสนใจละ ปั่นนอกดีนะ อุ้ยห้าร้อยแล้ววืดเลยอ่ะโอเคพี่ scatter มาขาดทุนอยู่ แปดพัน มาลองดูดีมาลองดูเด้ ว่าจะลีดไปได้ที่เท่าไหร่ เก็บหัวใจไว้ทำไมอ่ะ แป๊บหนึ่งพี่นะผมไม่เข้าใจว่าหัวใจมันเก็บไว้ทำไมวะ หัวใจได้เยอะแล้วมีอะไรวะ มีอะไรอ๋อจำนวนเงินเหรอ สองพันห้าสามพันดึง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  ขาดทุน ขาดทุนอยู่ อ่ะโอเคพี่อ่ะเข้าใจแล้วนะว่าเล่นยังไงมาขอต่อครับผมขาดทุนอยู่ สามพัน บาทไปต่อ วันนี้ของอะไรกลับบ้านสัก ห้าพัน บาทได้หรือเปล่า มาพี่ดอกนี้น่าจะได้กำไรมั้งเนี่ยน่าจะได้นะ สองหมื่น บาท แป๊บหนึ่งนะ อ่ะกำไร ห้าพัน บาท ตามที่ต้องการเลยครับพี่พี่เออ ผมว่าเกมนี้ปั่นนอกน่าสนใจพี่สังเกตลายดีๆนะผมว่าลายสวยนะพี่พี่ลายสวยลายสวยกับ Rock Beauty ของทางเลยก็สิบเก้าผมเห็นหลายๆเกมก็ลายการจ่ายประมาณนี้เราจะจัดให้ดูกันเรื่อยๆกับเลยสิบเก้านะกับการเล่นของจีรี่ เออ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 ผมว่าสายปั่นนอกเกมนี้น่าสนใจเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ในนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายครับพี่ๆช็อตดีๆช็อตสวยๆก็มีกันเรื่อยๆขอฝากกับอีกหนึ่งเกมว่าผมกับสายปั่นนอกจิลลี่ท่านไหนสนใจเช่นเคยกับผมนะตุ้มฟ้าฟ้าอยู่ตรงนี้อ่าตุ้มฟ้าฟ้านะรวยก็สิบเก้าแน่นอนตามมากันได้ที่ปักหมุดกันได้เลยครับวันนี้ฟนองนิดก็ต้องขอตัวบ๊ายบายลาก่อนพี่ๆอย่าลืมร่วมกิจกรรมการแจกรางวัลกันนะจ๊ะช่องฟนองนิดสีเขียวกันเด้อวันนี้ขอตัวก่อนเด้อ